ตอนนี้เราอยู่ที่ ศาลาบรมครูบาอาจารย์เนาะ มีนิทรรศการ ถึงเดือนมีนาปีหน้าขยายขยายเวลา เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้ามีโอกาสมากราบไหว้บูชาครับ งดงามครับงดงามตามท้องเรื่อง ไปดูพระจุฬามณี งดงามมากงดงามมาก อันนี้ เป็นเขาจำลอง พระจุฬามณีได้สวยงามมากครับ นี่เป็น พวงมาลัยพระราชทาน ถวายสักการะของสมเด็จพระเทพ วัดปทุมเมื่อ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีไตรจีวร สมเด็จพระเทพท่าน มากราบไหว้ครับ ไตรจีวรที่สมเด็จพระเทพท่านมาถวายไว้ เป็นวัด หลวงนะครับสมัยรัชกาลที่สี่ ด้านหลังวัดปทุมวนารามก็จะเป็นวังสระปทุมที่สมเด็จพระเทพท่านประทับอยู่ครับ งดงามครับมีโอกาสเข้ามากราบไหว้บูชาครับ อาจารย์ชัยยะรายงานสวัสดีครับ